สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับครูโด่ง ในช่องครูโด่งChannel นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาพูดคุยอีกเช่นเคยเกี่ยวกับเหรียญกระสาบแล้วก็ เหรียญ ที่เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ วันนี้ครูโด่งจะมา พูดคุยแล้วก็จะมาแจ้งข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องราคาเหรียญของเหรียญกระสาบนะครับเหรียญกระสาบที่ระลึกวันนี้เรามาพูดคุยกันในช่องของครูโด่งChannel ก่อนอื่นยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่ให้เกียรติเข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาทักทายพูดคุยกันนะครับ ช่วงนี้อาจจะตอบช้าไปบ้างยังไงก็ต้องขอประทานโทษเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะครับ ก็เนื่องจากว่ามีการ ทำงานแล้วก็หลายๆอย่างนะครับที่ ทำให้ตอบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ช้า แล้วก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ เข้ามาชมช่องครูโด่งใหม่ๆนะครับ สำหรับช่องครูโด่งCoinและครูโด่งChannel หลักๆแล้วเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง เหรียญกระสาบของสะสมนะครับทั้งเหรียญกระสาบแล้วก็ธนบัตรที่สะสม พร้อมกับที่ครูโด่งจะอัปเดตราคาให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ทราบกันนะครับว่าปัจจุบันนี้ราคาแต่ละเหรียญแต่ละรุ่น ในกลุ่มของนักสะสมเนี่ยเขาเล่นกันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ อย่างน้อยเวลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ จะเป็นนักสะสมหรือว่าบางทีเราต้องการที่จะจำหน่ายเราจะได้ทราบข้อมูลคร่าวๆนะครับว่าเหรียญนั้น ธนบัตรแบบนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ทั้งหมดก็นำมาจากประสบการณ์ที่ครูโด่งสะสมมานะครับ บางทีก็ได้ของถูกบ้าง บางทีก็ได้ของแพงบ้าง ก็สุดแล้วแต่บางจังหวะนะครับ ครับผม สำหรับวันนี้นะครับครูโด่งก็จะมาพูดคุย เกี่ยวกับเรื่อง เหรียญกระสาบที่ระลึกอีก2วาระนะครับวันนี้ครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญกระสาบที่เป็น ชนิดราคา1บาท ซึ่งเหรียญชนิดนี้ต้องยอมรับนะครับว่าได้รับความนิยมมากอยู่เช่นเดียวกัน ถึงแม้ปัจจุบันนี้ราคาจะลงมาบ้างนะครับแต่ก็ถือว่าลงมาไม่เยอะแล้วเมื่อราคาลงมาในวิกฤตจะมีโอกาส สำหรับโอกาสก็จะเป็นโอกาสของนักสะสมมือใหม่ๆที่จะได้ครอบครองของดีๆในราคาไม่สูงนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็นพ่อค้า ตอนนี้ก็น้ำตาไหลกันเลย ครับผมเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเหรียญแรกกันก่อนนะครับเป็นการแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็นนักสะสมมือใหม่สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็นนักสะสมอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นการทบทวนกันนะครับ ครับผมสำหรับเหรียญแรกที่ครูโด่งจะมาพูดถึงก็คือเหรียญ1บาทนะครับเสด็จนิวัติพระนคร สวัสดีครับพี่ณัฐพงศ์นะครับขอบพระคุณมากครับเข้ามาทักทายนะครับ เป็นกำลังใจให้กันอย่างสูงเลยนะครับ สำหรับเหรียญ1บาทวาระที่1นะครับในกลุ่มของนักสะสมก็จะเรียกกันว่า เหรียญเสด็จนิวัติพระนคร น้ำหนักก็จะอยู่ที่9กรัมนะครับสำหรับเหรียญนี้อยู่ที่9กรัมแล้วก็ความโตเหรียญจะอยู่ที่27มิลลิเมตร ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญทองแดงผสมนิกเกิลนะครับ ชนิดราคา1บาท นี่ครับ วงขอบนอกก็จะเป็นลักษณะของเฟืองจักรนะครับเฟืองจักรละเอียดโดยรอบเหรียญ สำหรับเหรียญ1บาทเสด็จนิวัติพระนครนี้ถือว่าเป็นเหรียญ1บาทที่ระลึกรุ่นแรกเลยนะครับรุ่นแรกเหรียญแรกของในหลวงรัชกาลที่9ครับผมเรามาดูลวดลายด้านหน้าของเหรียญกันก่อนนะครับ เป็นการแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนักสะสมนะครับ สำหรับด้านหน้าของเหรียญกลางเหรียญจะมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ หรือว่าในหลวงรัชกาลซึ่งเป็นที่รักยิ่งของเรานะครับ และพระบรมรูปสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ สวยครับ ทั้งสองพระองค์นะครับจะผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนนะครับมีรูปตาจักรีนะครับด้านบนนี้จะเป็นรูปตาจักรแล้วก็จะเป็นรูปกีนะครับ ประกอบด้วยอยู่บนลายกนกถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ได้รับความนิยมนะครับ เบื้องล่างมีข้อความว่าเสด็จนิวัติพระนคร สวยครับสวัสดีครับพี่พวงยุพานะครับขอบพระคุณมากครับเข้ามาทักทายเป็นกำลังใจอย่างสูงเลยครับ มาดูด้านหลังของเหรียญนะครับ สำหรับด้านหลังเหรียญ กลางเหรียญจะมีรูปตาแผ่นดินนะครับโดยบริเวณยอดนะครับ จะไม่มีรัศมีถ้าเกิดเป็นเหรียญ1บาทตาแผ่นดิน2505นี่จะมีรัศมีนะครับแต่ว่าเหรียญที่ระลึกเหรียญนี้จะไม่มีรัศมีนะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับมีคำว่ารัฐบาลไทย2504นะครับ เริ่มนำออกมาจำหน่ายจ่ายแรกก็2504ด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายมีเลขบอกชนิดราคานะครับว่า1ถือว่าสวยนะครับ แล้วก็โดยมีดอกบัวใหญ่แล้วก็ดอกบัวเล็กอยู่บริเวณขอบด้านข้างนะครับ นี่คือเหรียญแรก วันครบรอบวาระสำหรับเหรียญนี้นะครับ พุทธศักราช 2504 วันที่ประกาศใช้นะครับ 17 มกราคม 2504 จำนวนการผลิตสำหรับเหรียญนี้นะครับ 4 ล้านเหรียญ ไม่เหมือนจะช็อตแล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตปรับนิดนึงนะครับ อาจจะเป็นว่าพูดใกล้ๆ โอเคครับ ขอบพระคุณมากครับผม จะพยายามปรับปรุงนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ นี่ จะเป็นเหรียญแรกวาระแรกถ้าเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ระลึกสมัยก่อนเหรียญที่ระลึกจะถูกผลิตด้านหัวและก็ด้านก้อยเนี่ยจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเดี๋ยวก็อยากให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันแต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญที่ระลึกสมัยนี้ด้านหัวและด้านก้อยจะหันไปทิศทางเดียวกันนะครับ นี่คือเหรียญแรกรุ่นแรกของในหลวงรัชกาลที่9นะครับ เหรียญที่ระลึกถ้าพูดถึงเรื่องราคานะครับสำหรับเหรียญนี้สมัยปี 2559 ซึ่งในหลวงรัชกาลที่9เสด็จสวรรคตใหม่ๆเหรียญนี้ขึ้นไป 300-400 บาทเลย ปัจจุบันอาจจะลงมานิดหน่อยนะครับสำหรับเหรียญ UNC ปัจจุบันก็เหลืออยู่ที่เฉลี่ยแล้ว150 บาทนะครับ150 บาทบวกลบแล้วแต่สภาพแล้วแต่การตกลงกัน นี่คือข้อมูลดีๆที่ครูโด่งนำมาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ เหรียญแรก และต่อมานะครับเหรียญที่2ซึ่งเป็นวาระที่2นะครับสำหรับเหรียญวาระที่2นี่นะครับ นี่จะเป็นเหรียญพระชนมายุ3รอบนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ พระชนมายุ3รอบ จะเป็นวาระที่2นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับความพิเศษของเหรียญนี้จะเป็นเหรียญ กระสาบที่มีชนิดราคาบอกนะครับ1บาท เพียงแต่ว่าจะเป็นเหรียญชนิดเดียว เป็นเหรียญนะครับที่สามารถชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะครับ แต่เป็นเหรียญชนิดเดียวที่ไม่มีพศอยู่บนเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้ ความพิเศษนะครับ อย่างที่ครูโด่งเคยคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ว่าเหรียญทุกเหรียญธนบัตรทุกธนบัตรจะถูกผลิตมาในวโรกาสต่างๆ ซึ่งหมายถึงประวัติศาสตร์ของชาติไทยในช่วงระยะเวลานั้นๆ ก็สามารถเก็บสะสมเพื่อรำลึกถึง หรือว่าเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกได้นะครับ เรามาดูลักษณะลวดลายคร่าวๆก่อนนะครับสำหรับเหรียญนี้ ก็จะเป็นทองแดงผสมนิกเกิลอีกเช่นเดียวกันนะครับ วงขอบนอกก็จะเป็นเฟืองจักร แต่อันนี้จะเป็นลักษณะหยาบนะครับ หยาบนิดหน่อย โดยรอบเหรียญนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 27 มิลลิเมตรเช่นเดียวกันนะครับ มาดูลวดลายด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ กลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ครึ่งพระองค์ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ได้รับความนิยมเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เบื้องบนมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 แล้วก็มีดอกประจำยานนะครับ คั่นระหว่างข้อความ มาดูลวดลายด้านหลังของเหรียญนะครับสำหรับด้านหลังเหรียญ กลางเหรียญมีรูปพระราชลัญจกรนะครับ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยนะครับ แล้วก็มีรูปตาพระแสงจักรนะครับ ตรงกลางมีอุณาโลม ประดิษฐานเหนือพระที่นั่งอธิปักษ์นะครับ พระบวรเสวตฉัตรขอประทานโทษครับ นี่แล้วก็มีเปลวรัศมีแผ่ออกไปนะครับ โดยรอบสำหรับเหรียญ1บาทนี้นะครับ6รอบเนี่ย3รอบพระชนมายุ3รอบเนี่ยจะถูกผลิตออกมาทั้งในวาระเดียวกันเนี่ยจะมีอยู่2แบบ2ชนิดราคานะครับ ก็คือชนิดราคา1บาท แล้วก็ชนิดราคา20บาท ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ได้รับความนิยม ปัจจุบันราคาก็ไม่สูงนะครับ วันครบรอบวาระนะครับ วันที่ 5 ธันวาคม 2506 แล้วก็วันที่ประกาศใช้ 30 พฤศจิกายน 2506 กับจำนวนการผลิตนะครับสำหรับเหรียญนี้ผลิตเพียงแค่ 3 ล้านเหรียญนี่ครับ อ้างอิงจากราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 80 นะครับ ตอนที่ 115 ลงที่ 30 พฤศจิกายน 2506 โดยกรมธนารักษ์ สำหรับเหรียญนี้นะครับ อย่างที่ครูโด่งบอกนะครับ เป็นเหรียญที่มีความพิเศษตรงที่เป็นเหรียญชนิดเดียวที่ไม่มีพุทธศักราชหรือว่าพศอยู่บนเหรียญนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมไม่เสื่อมคลายอีกเช่นเดียวกันนะครับ ทั้งสองเหรียญนี้ วันนี้ครูโด่งก็เลยนำมาบอกกล่าวเล่าความถึงเรื่องราคาที่อยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับ ที่ครูโด่งเห็นนำมาแจ้งข่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ทราบโดยทั่วๆกันนะครับ สำหรับราคาเหรียญพระชนมายุ3รอบนะครับ เมื่อปีก่อนๆนู้น ราคาจะอยู่ที่ 200 ถึง 300 บาทเลยนะครับ เหรียญพระชนมายุ3รอบสำหรับเหรียญ UNC นะครับ ปัจจุบันด้วยสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ เหตุการณ์แบบนี้ราคาเหรียญก็ลดลงมา ปัจจุบันเฉลี่ยแล้วก็อยู่ที่ 100 ถึง 150 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC แต่ในวิกฤตก็มีโอกาสครับผม ในวิกฤตก็มีโอกาสสำหรับเหรียญที่ครูโด่งได้มาเหรียญนี้ก็ตกเกือบ 300 บาทนะครับ สมัยก่อนปี 2559 ปัจจุบันนี้มีวิกฤตนะครับ ก็คือพอ พ่อค้าแม่ค้า ในกลุ่มของ ครูโด่งนะครับ รวมทั้งเพื่อนๆของครูโด่งด้วย ก็โอดควรกันมาค่อนข้างเยอะเลยว่าราคาค่อนข้างลงนะครับ ราคาต่ำกว่าทุนค่อนข้างเยอะ อันนี้ก็คือวิกฤตนะครับ แต่ ก็จะเป็นโอกาสของนักสะสมมือใหม่ๆเลยนะครับ เพราะว่า พอราคาลงมาคนที่พอจะมีทรัพย์หน่อยหรือว่ายังไม่ได้เดือดร้อนเรื่องอะไรก็สามารถซื้อได้ในราคาที่ถูกลงมานะครับ จาก 300 ก็เหลือ 100 บาทถือว่าถูกนะครับ นี่คือข้อมูล ก็เหมาะสำหรับใครที่เป็นนักสะสมแล้วก็ไม่เดือดร้อนเท่าไหร่ ก็สามารถที่จะสะสมได้นะครับ แต่ครูโด่งก็ยังมองว่าถ้า ยังไม่จำเป็นหรือว่ายัง เงินยังไม่เหลือมากพอนะครับ ก็อย่าเพิ่งสะสม แต่ว่าถ้าเกิดใครพอมีกำลังก็สามารถสะสมได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เหรียญกระสาบ หรือว่าธนบัตรราคาลงมานะครับ แต่ก็เป็นโอกาสอีกทีละครับ ครูโด่งก็ยังเชื่อว่าของสะสมประเภทนี้ ยิ่งนานวันก็จะยิ่งสูญหาย ยิ่งนานวันก็จะยิ่งหายาก แล้วของที่หายาก จะเป็นของที่มีราคา ของครูโด่งก็เหมือนกันครับ ทยอยเก็บ เหรียญที่ระลึก เก็บเหรียญที่ สั่งมานะครับ หรือว่าเก็บเหรียญที่เป็นเหรียญ error coin จุดไหนตรงไหนที่ถือว่าสวยงามหรือว่าถูกใจก็สะสมนะครับ เพราะว่าครูโด่งไม่ใช่พ่อค้าเนาะเป็นนักสะสม อย่างก็เหรียญเนี่ยเหรียญเสด็จนิวัติพระนครเนี่ยครูโด่งมีเกือบ100เหรียญนะ แต่ว่าไม่ได้ซื้อมาตู้มเดียวนะครับ ก็ทยอยซื้อมา 300 บ้าง 250 บ้าง เหรียญ UNC บ้าง เหรียญผ่านการใช้บ้าง สำหรับเหรียญผ่านการใช้ก็100 กว่าบาท นี่ครับ ส่วนเหรียญพระชนมายุ3รอบนี่ก็100 กว่าบาทอีกเช่นเดียวกัน ก็ทยอยซื้อครับ พอเงินเดือนออกมาก็ เราไม่ได้เป็นคนกินเหล้าสูบบุหรี่เนาะ ก็ ยังโชคดีครับ พอตัวเองไม่ได้กินเหล้าสูบบุหรี่เราก็ขอแฟน ขอเงินแฟน พอเงินออกมาก็สั่งซื้อไว้ วีคหนึ่งหรือว่าเดือนหนึ่ง1,000 2,000 บาท เขาก็ให้นะครับ เพราะว่ามันเป็นของสะสมที่เราชื่นชอบ ครูโด่งยังมองว่านะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆถ้ายังไม่มีกำลังนะครับ ก็ยังไม่ต้องหาซื้อก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดจะเก็บสะสมหรือว่าจะเริ่มเป็นนักสะสมจริงๆสำหรับเพื่อนๆที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับ ครูโด่งมองว่าทยอยเก็บของใกล้ตัวก่อน โดยเฉพาะเหรียญหมุนเวียนนะครับ เหรียญกระสาบหมุนเวียนที่เราใช้กันอยู่โดยเฉพาะเหรียญ10 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 เพราะว่า ตอนนี้เราจะเริ่มไม่เห็นแล้วนะครับ จะเริ่มไม่เห็น ตอนนี้ยังมีโอกาสก็มีถึงเวลาปุ๊บก็หยอดกระปุกออมสิน สามารถเก็บเอาไว้ดูได้ สามารถเก็บเอาไว้ แต่ถ้าไม่มีหรือว่าจำเป็นจริงๆก็ใช้ครับ หลายคลิปหลายครั้งที่ครูโด่งเคยบอกนะครับว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 โดยเฉพาะเหรียญ10 บาท เป็นเหรียญที่สมควรเก็บอย่างยิ่ง ก็สืบเนื่องจากว่าเหรียญ10 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ผลิตน้อยกว่าเหรียญราคาอื่นๆ เช่นเหรียญ5 บาทเนี่ยผลิต100 ล้านเหรียญ เหรียญ10 บาทก็จะผลิตน้อยกว่า เราก็เลือกพศเอาแต่ถ้าเกิดจำเป็นจริงๆจะใช้ก็ใช้ครับ อย่างน้อยการเก็บสะสม ของประเภทนี้ถือว่าเป็นการออมอีกอย่างหนึ่ง อย่างน้อยก็ไม่ได้นำเงินไปใช้จ่ายอย่างอื่นนะครับ แต่ถ้าเกิดจะเลือกซื้อเลือกใช้เราก็สามารถดูได้นะครับ แล้วก็ใช้วิจารณญาณดูหน่อยนะครับ เพราะว่าก็ ถ้าเป็นไปได้ ก็ลองดูนะครับ เพราะว่าครูโด่งก็แนะนำได้ประมาณนี้ แต่ว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องก็ต้องใช้วิจารณญาณเอา แต่ถ้าเกิดตอนนี้ยังไม่ได้ จำเป็นจริงๆแล้วเรายังไม่ได้มีเงินเหลือขนาดนั้นก็เก็บของใกล้ตัวก่อนนะครับ เช่นเหรียญ10 บาท เหรียญ5 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 หยอดใส่ออมสินไว้ ก็เป็นการออมอีกอย่างหนึ่ง แล้วที่สำคัญเวลาเราเดือดร้อนจริงๆ ก็สามารถนำมาใช้ได้ นี่คือข้อมูลดีๆคำแนะนำดีๆที่ครูโด่งมีให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเกี่ยวกับเรื่องเหรียญกระสาบนะครับ แต่ถ้าเกิดใครพอมีกำลังทรัพย์แล้วเริ่มที่จะเป็นนักสะสมใหม่ๆ ช่วงนี้ครูโด่งมองว่าเหมาะครับผม ราคาเหรียญ ราคาธนบัตรไม่แรง ราคาเหรียญราคาธนบัตรไม่แรงนะครับแล้วพอราคาไม่แรงเราก็ได้ของดีๆด้วย อย่างกับครูโด่งเคยทำคลิปมาให้ดูนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับสักครู่นะครับครูโด่งเคยนำเหรียญ ของที่ถือว่าเป็นตัวติดลำดับต้นๆของประเทศ เหรียญตัวติดลำดับต้นๆของประเทศขออนุญาตนะครับนี่คือ เหรียญที่ครูโด่งได้มาสำหรับเหรียญนี้นะครับ ส่งเกตด้วย ถ้าสมัยก่อนเหรียญนี้ก็ 6,000 7,000 นะครับสำหรับเหรียญนี้ สวัสดีครับพี่ครับ ถือว่าเป็นการสะสมนะครับ ก็เป็นการออมอย่างหนึ่ง อย่างกับเหรียญที่ครูโด่งโชว์ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูนี่นะครับสมัยก่อนนะครับตอนที่รุ่นเหรียญแบบนี้หายากๆนี่เหรียญนี้ราคา 5,000 6,000 บาทเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญสยามมินนะครับ นี่คือเหรียญหายากระดับ ถือว่าระดับ ประเทศอีกเช่นเดียวกันเพราะว่าผลิตมาไม่กี่หมื่นเหรียญเองเนื่องจากเปลี่ยนบล็อกผิดนะครับสมัยก่อนเหรียญนั้น 5,000 6,000 แต่เหรียญนี้ครูโด่งพร้อมส่งเกรดมาด้วยนี่ก็อยู่ที่ 3,000 บาทก็ถือว่าถูกครึ่งต่อครึ่งนะครับ ก็เป็นการสะสมนะครับเหมือนกันครูโด่งก็สะสมเอาไว้แต่ว่ามีแค่เหรียญเดียวนะครับนี่คือข้อมูลที่ครูโด่งจะมาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ แล้วที่สำคัญพอระยะเวลาผ่านไปเหรียญนี้สามารถตกทอดไปถึงลูกเราได้หลานเราได้ด้วยนะครับวันหน้าเหรียญกระสาบพวกนี้อาจจะช่วยเขาเวลาเขาเดือดร้อนก็ได้ นี่คือข้อมูลดีๆที่ครูโด่งอยากจะมาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ยังไงก็ลองใช้วิจารณญาณดูนะครับอ๋อเดี๋ยวขออนุญาตครับเดี๋ยวโชว์อีกเหรียญหนึ่งนี่ครับ นี่คือเหรียญ นี่ครับ เหรียญกาญจนาภิเษกขัดเงานะครับอันนี้เป็นเหรียญขัดเงา สมัยออกใหม่ๆนี่ก็หลักพันแล้วครับนี่ถ้าเป็นเหรียญขัดเงานะครับ ชนิดราคาหน้าเหรียญก็150 บาทสมัยก่อนออกมาใหม่ๆก็ 1,000 หลักพันขึ้นนะครับ แต่ว่าช่วงนี้พอราคาลงพอครูโด่งพอจะเจียด สตังค์นำมาสะสมได้ก็นำมาสะสมครับเหรียญนี้ไม่เท่าไหร่นะครับ600 700 500นะครับ500ถึง700 บาท นี่ก็เลยนำมาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆอย่างน้อยสมมุติถ้าเกิดครูโด่งเดือดร้อนขึ้นมาจริงๆ2เหรียญนี้ก็ ได้แล้ว 3,000 4,000 2 เหรียญนี้ก็ 3,000 4,000 ครับ แต่ถ้าเกิดนำไป กินเหล้า สูบบุหรี่ เที่ยวผู้หญิง <laughs> ขออภัยนะครับ คือเราไม่ได้แอนตี้เนาะแต่เราแค่ยกตัวอย่างให้นะครับ ไปกระทบกระเทือนเพื่อนๆคนไหนขอโทษด้วยนะครับ ก็ยังดีกว่าครับ อย่างน้อยเอามาเสร็จปุ๊บเราก็มานั่งส่องดูเฮ้ยได้ประโยชน์ด้วย นี่คือข้อมูลดีๆที่ครูโด่งอยากจะบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตโชว์เพื่อนๆน้องๆอีกหนึ่งเหรียญ อีกหนึ่งเหรียญ วันนี้เราคุยกันแบบ เห็นแต่เหรียญเลยนะครับ หน้าไม่เห็น นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ นี่ เหมือนกัน สำหรับเหรียญนี้นะครับ สมัยก่อนก็ 700-800 นี่เหรียญสมเด็จย่านะครับ สำหรับหน้าเหรียญเหรียญนี้จะเป็นเหรียญเงินนะครับ หน้าเหรียญ150 บาท สมัยก่อนก็ 700-800 ตอนนี้ก็เฉลี่ยแล้วก็อยู่ที่ 600 ครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรสมัยก่อนก็ครูโด่งก็ซื้อมาแพงนะครับ ตอนนี้ราคาก็ลงมา ก็เสียดายนิดๆ แต่ก็ไม่เคยเสียใจ เสียดายนะครับ แต่ไม่เสียใจ เพราะว่าเราซื้อ รักและชอบ ถ้าเกิดเรามองเรื่องราคา ว่ากำไรมากกำไรน้อย เราอาจจะไม่ค่อยมีความสุขกับการสะสมนะครับ แต่ถ้าเกิดเราสะสมเพราะว่าด้วยใจรักด้วยใจชอบ ถ้าวันหน้าราคาสูงกว่าที่เราซื้อมาก็ถือว่าเป็นกำไรของเรา วันนี้ก็เลยนำข้อมูลดีๆมาพูดคุยบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆนะครับ แต่จริงๆวันนี้หลักๆแล้วอยากจะพูดคุยกับเพื่อนๆ สวัสดีครับมาแล้วครับพี่6 2 3 4 อีอี <laughs> ขอบพระคุณมากครับ เป็นกำลังใจอย่างสูงครับ หลักๆแล้ววันนี้ก็จะเข้ามาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องเหรียญที่ระลึก2เหรียญนี้นะครับ แต่ว่าก็ยาวเลย แต่ก็เป็นกำลังใจอย่างสูงนะครับ ช่วงนี้ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะเห็นว่าด้วยสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยโรคระบาดแบบนี้ ก็อยากให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆมีกำลังใจมีพลังใจนะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราต้องผ่าน ไม่มีใครช่วยเหลือเราได้ดีเท่ากับเราช่วยเหลือตัวเองนะครับ ทุกครั้งที่ถามว่าครูโด่ง ทำงานประจำด้วย ทำหลายๆอย่างด้วยเนี่ย ถามว่ามีปัญหาไหมก็มีปัญหานะครับ แต่ทุกครั้งที่มีปัญหาครูโด่งก็ จะแก้ไขแล้วก็ปรับปรุง ทุกครั้งที่มีการแก้ไขและปรับปรุงสิ่งที่ครูโด่งได้มา ก็คือ skill หรือว่าประสบการณ์ที่สูงขึ้นนะครับ ยิ่งประสบการณ์สูงขึ้นจะทำให้เราแก้ไขแล้วก็ มีปัญหาแต่เราก็จะไม่กลัวปัญหานะครับ ทุกครั้งถ้าเกิดเจอปัญหานะครับ เพื่อนๆลองวิธีของครูโด่งก็ได้ครับ อาบน้ำสระผมเย็นๆส่องกระจก แล้วก็มองไอ้คนที่อยู่ข้างในกระจกนะครับ มันจะเป็นเพื่อนกับเราแล้วก็มันจะให้กำลังใจเรา แต่เราก็ต้องให้กำลังใจมันด้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่ครูโด่ง อยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในสภาวะแบบนี้ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ในยาม จะว่าทุกข์ยากก็ไม่เชิง แต่ก็ทุกอย่างก็ต้องมีการปรับปรุงพัฒนานะครับ ครับผม สวัสดีครับพี่จักรพงศ์พี่กุลขาว พี่ขอบพระคุณมากครับเข้ามาทักทาย วันนี้เราคุยกันแบบไม่ค่อยเห็นหน้าเนาะคุยกันเอาเหรียญมาโชว์กันแบบนี้เนาะจะได้เห็นชัดๆ ก็อย่างที่บอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามา ใหม่ๆ แล้วอาจจะสงสัยครูโด่งมี2ช่องครูโด่งมี2ช่องนะครับ ก็คือช่องครูโด่งCoin หลักๆ แล้วครูโด่งCoinจะเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง เหรียญที่เป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับ แล้วก็อาจจะมี พาไปเที่ยวบ้าง ตามหลังเหรียญตามวัดตามวาที่อยู่หลังเหรียญนะครับ แต่ว่าช่องครูโด่งChannel เนี่ยเราจะคุยกันหลักๆ จะคุยเกี่ยวกับเรื่องเหรียญ ที่เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ จริงๆเหรียญที่ระลึกที่ครูโด่งมีเป็นที่ระลึก โอ้โห1 บาท 2 บาท 5 บาท 10 บาท 20 บาท 100 บาท 105 โอ้ เยอะครับ ก็เลยนำเหรียญที่ระลึกมาพูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเพราะว่าก็จะมีบางกลุ่มนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่คุยเกี่ยวกับเรื่องเหรียญกระสาบที่ระลึกนะครับ ก็แล้วแต่การสะสมเนาะ เดี๋ยววันหน้าก็จะเอาธนบัตรที่ระลึกมาพูดคุยด้วยนะครับ ครับผมวันนี้สั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า หมดแล้ว2เหรียญเดี๋ยววันหน้าจะนำเหรียญวาระที่3ที่4หรือว่าที่1ที่2ของเหรียญ2บาทของเหรียญ5บาท10บาทมาพูดคุยนะครับ ทั้งสีเดียวทั้ง2สี นำมาพูดคุยกับเพื่อนๆแบ่งปันความรู้อีกเช่นเดียวกัน หวังว่าเพื่อนๆที่เป็นนักสะสมมือใหม่ที่ได้เข้ามาดู พอจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็นนักสะสมมือเก่าด้วยยังไงก็อยากให้มีความสุขและมีพลังกายพลังใจสู้กันด้วยกันนะครับ ครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครูโด่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วที่สำคัญเพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลดีๆ ที่มีอยู่ในช่องนะครับ รักเพื่อนๆทุกคนดูแลสุขภาพนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีขอบคุณครับ